แฟนๆห่วงวินเมธวินติดโควิดรักษาตัวที่บ้านเลื่อนงานจนกว่าจะหาย เกมอีกรายค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างวินเมธวินที่ล่าสุด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ต้นสังกัดออกแถลงการแจ้งข่าวนักแสดงหนุ่มตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเบื้องต้นแพทย์ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียวจึงได้ทำการแยกกักตัวและรักษาตัวที่บ้านพร้อมเลื่อนงานออกไปจนกว่าจะรักษาหายดี โดยมีเนื้อความระบุว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอแจ้งให้ทราบว่าวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจร นักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้เข้ารับการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่แลบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาทีทางแลบได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า และแพทย์ผู้รักษาได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียวจึงได้ทำการแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation เพื่อติดตามอาการและรักษารวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไป ทางวินและบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมาให้ทุกคนเฝ้าระวังเพื่อสังเกตอาการของตัวเองแล้ว โดยงานทั้งหมดของวินจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดี จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากทุกคน ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจและแสดงความห่วงใยให้นักแสดงหนุ่มอย่างล้นหลามค่ะ